นี่มองเห็นไหมฮะ นี่ที่คุณเห็นอยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหยกเขียวเนฟไฟรต์แคนาดา กว่าจะได้องค์นี้มานะครับ มีที่มานะอย่ามาฟังกันนะครับว่าที่มานั้นนะคืออะไร ทั้งหมดเริ่มจากนิมิตของพระยาวิริยาจารย์เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลนะครับ ท่านปฏิบัติธรรมได้มีนิมิตขึ้นมาเห็นว่ามีหินหยกขนาดใหญ่นะครับ อยู่กลางภูเขาหิมะนะครับ แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน จนกระทั่งมีข่าวจากแคนาดาพบว่าพบหยกเขียวบริสุทธิ์นะครับ ก้อนมหึมาหนักถึง สามสิบสอง ตัน กลางเหมืองทองคำเลยห่างไกลที่ประเทศนั้นก็ถือว่าลำบากน่าดูนะครับกว่าจะเจอ พอท่านไปเห็นปุ๊บท่านก็รู้ทันทีเลยนะครับว่านี่แหละคือก้อนหยกที่อยู่ในนิมิต ท่านก็เลยจัดการซื้อก้อนนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ แล้วก็ขนกลับมาที่ประเทศไทย ใช้ระยะเวลาในการแกะสลักหรือการทำนะครับ ค่อนข้างนานนะครับ จากที่ผมเคยอ่านและศึกษามาก็คือน่าจะประมาณ เก้า เดือน ก็ให้ช่างชาวอิตาเลียนระดับโลกมาแกะสลักองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เพราะว่าเป็นหยกเนฟไฟรต์ที่แข็งมาก อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการแกะสลักเนี่ยจำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็นของคนต่างชาตินะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของบ้านเราเนี่ยไม่แข็งแรงพอที่จะแกะสลักหยกนี้ได้หรือหินนี้ได้ พระพุทธรูปหยกปางสมาธินะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ สูงถึง สองจุดสอง เมตร หน้าตักกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก เมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านก็พระราชทานนามนะครับ ให้องค์พระพุทธรูปนี้ว่าพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย ท่านสามารถที่จะไปกราบสักการะได้นะครับ ที่วัดธรรมมงคลสุขุมวิทร้อยหนึ่งอ่ะ ทีนี้เราเข้าสู่เรื่องขององค์นี้กัน ที่มาขององค์นี้นะครับ ก็คือหลังจากที่ทำองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเหลือเศษหินที่ยังไม่ได้ทำอะไรอีกเยอะเลย แต่ว่ามันมีมูลค่าเพราะว่าเป็นหยกเนฟไฟต์ของแคนาดา ท่านก็เลยเมตตาให้คนที่เป็นศิลปินนักปั้นนะครับ ปั้นเป็นองค์เล็กๆ เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเอาไปบูชากัน นอกเหนือจากความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธรูปนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับหยกด้วย เขียวเหนียวซับนะครับ มีไว้เป็นพลังงานดึงดูดทรัพย์หรือการค้าขายต่างๆ ท่านก็จะได้ทั้งพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และยังได้หยกเขียวเนฟไฟต์แคนาดาที่เป็นหินแท้ๆนะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องนั่งเครื่องบินไปหาซื้อหยกหรือว่าก้อนหินมาสลักเองเลย ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะกดที่ตะกร้านี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่ของจะหมดเพราะว่าของมีจำกัดครับ